สวัสดีค่ะ พบกับช่องเอมิโนนะคะ วันนี้เอ็มจะมาในหัวข้อของ วิธีทำให้ Facebook เป็นสีดำนะคะสำหรับใครที่ยังทำไม่ได้นะคะ และมีพี่ๆถามเข้ามาแบบนี้ค่ะ ของผมอัปเดตแล้วแต่ยังไม่มีโหมดสีเข้มนะคะ ให้ทำตามนี้ค่ะ ก่อนอื่นให้เข้าไปที่ Play Store นะคะ เข้ามาแล้วให้พิมพ์หาตามนี้ค่ะ พิมพ์คำว่า Facebook นะคะ เข้ามาให้สังเกตตรงขวามือนะคะ ถ้าของใครขึ้นว่าอัปเดตให้กดเข้าไปอัปเดตนะคะ แต่ของเอ็มอัปเดตแล้วนะคะ มันจะขึ้นมาเปิดแบบนี้ ให้กดเข้าไปเปิดค่ะ ต่อไปให้เข้าไปที่จุด3จุดข้างบนขวามือค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมา ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวค่ะ เข้าไปที่การตั้งค่า สำหรับใครที่อัปเดตแล้วมันจะหน้าตามันจะเปลี่ยนไปนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ไปที่โหมดสีเข้มนะคะ ถ้าอัปเดตแล้วมันจะมีโหมดสีเข้มขึ้นมาค่ะ แล้วก็ให้เราเลือกจากเลือกปิดไว้ให้ไปเลือกเปิดนะคะ ก็จิ้มเข้าไปค่ะ แล้วมันก็จะกลายเป็นสีดำหมดเลยนะคะ เราจะลองออกไปดูหน้า Facebook นะคะ แค่นี้เราก็จะได้ Facebook สีดำแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังทำไม่ได้นะคะ อัปเดตแล้วก็ยังไม่มีโหมดสีเข้มแสดงขึ้นมาทำได้อย่างเดียวก็คือ รอให้ Facebook เขาแก้ไขหรือว่าอัปเดตให้เราเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็มทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ